คุณผู้ชมครับช่วงนี้ค่อนข้างคึกคักดีเหลือเกินนะครับสำหรับ Content Provider หรือว่าผู้ผลิตเนื้อหาของบ้านเรา ด้านหนึ่งนอกจากจะแข่งกันเรื่องของเนื้อหาแล้ว อีกด้านหนึ่งก็มีความพยายามแข่งกันในการนำเข้ากล่องรับสัญญาณทีวีดาวเทียม เพื่อมาแข่งกันในการรับชมสำหรับ Exclusive Content ทั้งหลายด้วยนะครับ ล่าสุดครับทางบริษัท RS จำกัดมหาชนมีการเปิดตัวกล่องรับสัญญาณที่ใช้ชื่อว่า Sunbox ด้วยนะครับ กล่องนี้มีความสำคัญอย่างไรช่องทางการรับชมเป็นอย่างไร และการแข่งขันจะมากน้อยขนาดไหน คุณวุฒินันท์นะครับอยู่ในงานเปิดตัวของกล่อง Sunbox คุณวุฒินันท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโมนายคุณผู้ชมครับ
เชิญเลยครับ
ครับผมสำหรับในช่วงสายที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้นะครับทางด้านของ RS นั้นถือว่าตอนนี้รุดหน้าส่งกล่องรับสัญญาณทีวีดาวเทียมนะครับภายใต้ชื่อ Sunbox ออกสู่ท้องตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในราคาตอนนี้นะครับอยู่ที่ 1,590 บาทนะครับเบื้องต้นนั้นได้ร่วมกับชมรมผู้ผลิตและค้าจานดาวเทียมซึ่งประกอบด้วยกลุ่ม Big 4 นะครับก็จะมี InfoSat Leotech IdeaSat แล้วก็ ThaiSat นะครับในการสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ช่องทางการจำหน่ายและก็ช่องรายการในการรับชมโดย RS นะครับนำฟุตบอลลาลิก้าสเปนที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้นะครับเป็นตัวดึงดูดลูกค้าครับด้านประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท RS จำกัดมหาชนคุณสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์นะครับหรือว่าเฮียฮ้อนั้นก็บอกว่า Sunbox นั้นนะครับจะสามารถแก้ปัญหาจอดำสามารถที่จะเข้าถึงลิขสิทธิ์ได้ในอนาคตอย่างฟุตบอลโลก 2014 นะครับที่บราซิลนะครับแน่นอนนะครับว่าจะดูได้ทั้งระบบ KU band C band ผ่านจานรับสัญญาณดาวเทียมไทยคม 5 นะครับแล้วก็สามารถที่จะต่อพ่วงได้กับจานทุกสีที่ออกอากาศในระบบไทยคมนะครับซึ่งลูกค้าที่ซื้อก่อนวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะครับเขาก็จะได้สิทธิ์ในการโทรฟรีแล้วก็เล่นอินเทอร์เน็ตซึ่งรวมมูลค่าแล้วก็อยู่ที่ 1,590 บาทซึ่งเป็นค่าโทรฟรีเนี่ยสูงสุดที่ 1,200 บาทแล้วก็การใช้งานอินเทอร์เน็ตฟรีอีก
อืม
1 เดือนนะครับมูลค่า 399 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ระบบเติมเงินจาก Happy ของ dtac เท่านั้นนะครับและเมื่อซื้อกล่องรับสัญญาณดาวเทียม Sunbox เมื่อถึงฤดูการแข่งขันเนี่ย dtac เขาก็จะเปิดตัวแอปพลิเคชันการแข่งขันลาลิก้าด้วยครับ
ครับ
ทางคุณเฮียฮอนะครับก็ได้บอกอีกนะครับว่าถ้ามีกล่องที่เข้ารหัสสัญญาณทีวีดาวเทียมได้เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อ Sunbox ก็คือ Pay TV นะครับตัวที่มี กล่องของ Pay TV เนี่ยเพียงแค่สมัครสมาชิกอย่างเดียวนะครับ 1,200 บาทต่อปีแต่ทีนี้เมื่อซื้อกล่องรับสัญญาณ Sunbox เนี่ยก็จะไม่ต้องเสียค่าสมาชิกเลยก็คือเป็นทีวีที่ดูได้ผ่าน เลยนะครับสำหรับการซื้อกล่อง
ฮะ
Sunbox นะครับก็สามารถหาซื้อได้ 2 ช่องทางนะครับก็มีทั้งผ่าน call center ที่หมายเลขโทรศัพท์ของ RS เอง 1781 นะครับถ้าหากซื้อผ่านช่องทางนี้เขาก็จะมีรางวัลมาตอบแทนให้กับลูกค้าด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดอย่างหนึ่ง
ครับ
ส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือร้าน Modern Trade อย่าง Lotus Big C เนี่ยก็อยู่ที่ราคา 1,590 บาท และก็ย้ำว่าไม่มีค่าบริการรายเดือนด้วยนะครับ อันนี้ผู้บริหาร RS ก็ได้บอกอีกนะครับว่ายินดีคุยกับผู้ให้บริการทีวีดาวเทียมทุกราย รวมทั้ง True แล้วก็เคเบิลท้องถิ่นในการนำลิขสิทธิ์ลาลีกาเนี่ยไปเผยแพร่ต่อด้วยนะครับ
อันนี้เฮียฮอยืนยันเลยเหรอครับว่าถ้าเกิดอย่างลาลิก้าสเปนเนี่ยถ่ายทอดฟรีทีวีช่องไหนนะครับ
ซึ่งในการ ลาลิกาสเปนผ่านช่อง 7 นะครับ แล้วก็ช่อง 8 ของ RS ครับ ซึ่งตอนนี้ทาง RS ก็ได้มีการทดลองออกอากาศอยู่ไปแล้วนะครับ ผ่านทางไทยคลื่นไทยคม 5 นะครับ แต่ก็เมื่อถึงในช่วงการแข่งขันในช่วงเดือนสิงหาคม เนี่ยก็จะมีการล็อกสัญญาณโดยให้ผ่านเข้าระบบของ RS เท่านั้นครับ
แต่ว่าถ้าเกิดมีการออกผ่านฟรีทีวีเนี่ยคนอื่นที่ใช้จานดาวเทียมสีอื่นก็สามารถนำไปใช้ในการเผยแพร่ได้ต่อนะฮะ
หมายความว่าคุณอันนี้เขาบอกว่าก็ยินดีคุยที่จะเจรจากันก่อนนะครับ แต่ว่าอันนี้ RS ก็พร้อมที่จะให้นำสัญญาณตัวนี้ผ่านไปยังฟรีทีวีทุกแพลตฟอร์ม แต่ว่าแพลตฟอร์มไหนที่มีลิขสิทธิ์ของ RS เอง RS ก็ขอสงวนสิทธิ์ให้กับผู้ที่ใช้บริการและเป็นสมาชิกของ Sunbox เนี่ยถ่ายทอดผ่านเครื่องอุปกรณ์รับสัญญาณดาวเทียมชนิดนี้เท่านั้นนะครับ
แล้วแบบนี้จะถึงขั้นบอกได้ไหมว่า 100% จะไม่มีจอดำเนี่ยครับ
ตอนนี้ก็บอกว่ายืนยันยังไงก็จะพยายามให้เต็มที่ที่สุด แล้วก็อยู่ระหว่างการหารือกับผู้ประกอบการทั้งหมด แล้วก็หารือกับทุกภาคส่วน แล้วก็ partner หลาย ๆ อย่างนะครับ
ครับเขาคาดหวังเอาไว้สำหรับการจำหน่ายซันบ็อกนี่มากน้อยขนาดไหนฮะ
การคาดหวังของ Sunbox นะครับ ตอนนี้นะครับ RS เองก็ถือว่าตั้งเป้าไว้นะครับ จะมียอด การขายนะครึ่งปีหลังของปีนี้นะครับ Sunbox จะทำรายได้ถึง700 ถึง 800 ล้านบาท ก็จะมีจำนวน 500,000 กล่อง แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 800,000 กล่องด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อจบฤดูการแข่งขันบอลลาลิก้าของ RS Sport La Liga เนี่ยก็จะทำรายได้ในช่วงเดือนสิงหาคม ในช่วงของฤดูกาลแรกของลาลิก้าสเปนนะครับอยู่เดือนสิงหาคมปี 55 ถึงปี 56 เนี่ยอยู่ที่ยอดจะมียอดสมาชิกอยู่ที่ 200,000 ถึง 350,000 รายทีเดียวครับ แล้วก็ตอนนี้ เฮียฮอก็ทิ้งท้ายได้บอกไว้อีกด้วยครับว่ากำลังหารือกับ partner หลายรายเพื่อที่จะประมูลสิทธิ์ถ่ายทอดฟุตบอลพรีเมียร์ลีก และก็คาดว่าจะรู้ผลภายในเดือนกันยายนนี้ครับ
แสดงว่าจะลงประมูลแข่งด้วยกับเจ้าอื่นๆนะครับ
แน่นอนครับ
ครับเอาละครับขอบคุณคุณวุฒินันท์มากนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แหมเท่าที่ฟังดูก็ดูเหมือนว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้น 100% ซะทีเดียวนะครับในการแก้ปัญหาจอดำแต่เชื่อว่าน่าจะมีบทเรียนพอสมควรจากกรณีของ GMMZ ในการเผยแพร่ฟุตบอลยูโร 2012 ก็จับตาดูครับลาลิก้าสเปนจะเริ่มเดือนหน้าและที่สำคัญทางด้านของ RS เองเนี่ยดูเหมือนว่าจะได้ลิขสิทธิ์ถึง 3 ปีและยังมีกรณีของฟุตบอลโลกที่ต้องมีการแข่งกันที่บราซิลในปี 2014 ด้วยนะครับ อีกหนึ่งธุรกิจคุณผู้ชมครับร้อนแรงแล้วก็แข่งขันดุเดือดไม่แพ้กันก็คือเรื่องของธุรกิจสายการบินนะครับตอนนี้ทางการบินไทยเขาได้เดินทางไปรับมอบเครื่องบิน Airbus A320 เพื่อเอามาใช้ในธุรกิจของไทยสมายแล้วครับโดยทางไทยสมายนั้นเขาจะเริ่มต้นทำการบินไฟล์ปฐมฤกษ์นะครับก็คือการไปกลับกรุงเทพมาเก๊าวันละ2เที่ยวบินตั้งแต่ 7 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป ทางผู้บริหารนะครับคุณธีรพลโชติชนาภิบาลรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายผลิตภัณฑ์และบริการของการบินไทยก็บอกว่าไทยสมายนั้นจะไม่ใช่สายการบิน low cost นะครับแต่ว่าจะเป็น light premium ก็คือจับคนที่ต้องการ premium service แบบเบาๆโดยที่ไม่ได้มองเรื่องของราคาเป็นหลักโดยเฉพาะการจับตลาดระดับกลางถึงบนนะครับที่นิยมเดินทางด้วยเครื่องบินจะไม่ลงไปแข่งด้านราคากับแอร์เอเชียและไม่ได้ลงไปชนแบบตรงๆกับนกแอร์แต่ว่าคู่แข่งคนสำคัญน่าจะเป็นบางกอกแอร์เวย์ซะมากกว่าสัดส่วนการบินของไทยสมายครับ 70% จะบินในภูมิภาคอาเซียนจีนกับอินเดียส่วนอีก 30% จะเป็นเส้นทางภายในประเทศนะครับ และทางไทยสมายยืนยันคุณผู้ชมครับว่าเขาจะให้บริการแล้วก็เปิดทำการบินเนี่ยแค่เฉพาะที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเท่านั้นไม่ได้ไปดอนเมืองนะครับ ปิดท้ายครับดูบรรยากาศการลงทุนวันนี้กันหน่อยถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่นักลงทุนค่อนข้างคึกคักดีเหลือเกินครับหลังจากเมื่อวานขึ้นมาแรงถึง 16 จุดวันนี้เดินหน้าบวกได้ต่อแล้วเมื่อช่วงเช้ามีโอกาสคุยกับนักวิเคราะห์ก็มองว่าเร็วๆนี้มีโอกาสครับที่หุ้นไทยจะขึ้นไปทดสอบ 1,200 จุดได้แต่คงไม่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับครึ่งเช้าที่ผ่านมาหุ้นไทยบวก 4.41 จุดครับปิดตลาดครึ่งเช้า 1,193.15 จุดมูลค่าการซื้อขาย 12,000 ล้านบาทส่วนใหญ่นักลงทุนเนี่ยคาดหวังว่าการประชุมธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB ซึ่งจะเกิดขึ้นวันพฤหัสบดีน่าจะมีการลดดอกเบี้ยลง 0.25% มาเหลืออยู่ 0.75% ก็คาดหวังไปก่อนตลาดก็เลยตอบรับในมุมบวกไปก่อนนะครับทั้งหุ้นไทยแล้วก็ฝั่งตะวันตกขณะที่ CIMB ไทยครับก็รายงานเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับช่วงเช้าเปิดตลาดมา 31 บาท 58-60 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐจากปิดตลาดวันนี้ 31 บาท 57-59 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ด้านราคาน้ำมันดิบในตลาดไนเม็กลดลง1เหรียญ21 เซนต์ปิดตลาด 83 ดอลลาร์สหรัฐ 75 เซนต์ต่อบาร์เรลเป็นเพราะว่าอุปสงค์และความต้องการนั้นไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับหลังจากการเปิดเผยตัวเลขทางเศรษฐกิจทั้งสหรัฐทั้งยุโรปทั้งจีนออกมาไม่ดีนั่นก็คือตัวเลขภาคการผลิตนั่นเองครับ ราคาทองคำกันบ้างครับเปิดตลาดมาช่วงเช้าปรับบวกขึ้นมาได้50 บาททองคำแท่งก็เลยรับซื้อบาทละ 23,800 แล้วก็ขายออกบาทละ 23,900 ส่วนรูปพรรณขายออก 24,300 บาทนะครับ พักกันก่อนสักครู่ครับช่วงหน้ามาดูข่าวต่างประเทศกับคุณพัฒน์กันต่อครับ